คฤหาสน์ใต้น้ำที่แพงระดับโลกในมัลดีฟส์คืนละ สี่แสน บาท ทั้งตื่นตาและน่ากลัว เรามาเจาะลึกถึงคฤหาสน์หรูที่โดดเด่นที่สุดแห่งมัลดีฟส์ The Muraka ซึ่งตั้งอยู่ที่รีสอร์ท Conrad Maldives Rangali Island พร้อมให้บริการที่ไม่มีใครเทียบได้คืนละกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ ที่ยังคงเป็นที่พักที่แพงที่สุดในโลก The Muraka คือคฤหาสน์หรูที่ผสมผสานความหรูหราจากทั้งบนบกและใต้น้ำออกแบบมาให้ผู้เข้าพักได้สัมผัสธรรมชาติที่แท้จริง โดยมีโครงสร้างสองชั้นแบ่งออกเป็นส่วนบนผิวน้ำและใต้น้ำอย่างชัดเจน ภายในประกอบด้วยห้องนอน สาม ห้องรองรับผู้เข้าพักสูงสุด เก้า คน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกหลากหลายเช่น พื้นที่พักผ่อนห้องอาหารฟิตเนส ส่วนตัวสระว่ายน้ำแบบ infinity และระเบียงสำหรับชมวิวหรือจัดงานสังสรรค์ จุดเด่นที่ทำให้ The Muraka เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความหรูหราคือห้องนอนหลักที่อยู่ใต้น้ำที่ถูกครอบคลุม ด้วยกระจกใสมองเห็นท้องทะเลอินเดียรอบข้างอย่างชัดเจน และห้องน้ำที่ออกแบบมาให้สามารถชมนักดำน้ำผ่านกระจกขณะอาบน้ำได้อย่างน่าทึ่งความแปลกใหม่นี้ ไม่เพียงแค่สร้างประสบการณ์การพักผ่อน ที่ไม่เหมือนใครแต่ยังสะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ในการใช้เทคโนโลยี และวัสดุที่ทันสมัย บริการที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือการมีพ่อบ้านส่วนตัวที่พูดหลายภาษาเช่นจีนกลางอาหรับรัสเซียเยอรมันและญี่ปุ่น ซึ่งไม่เพียงแต่ดูแลผู้เข้าพักอย่างใกล้ชิดแต่ยังจัดการโซนเฉพาะสำหรับทีมรักษาความปลอดภัยพี่เลี้ยงเด็ก และพนักงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้ความสะดวกสบาย และความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ไม่ต้องสงสัยอีกต่อไป นอกจากนี้รีสอร์ทยังมีภัตตาคารใต้น้ำที่สามารถสั่งอาหารได้ทุกคน สร้างประสบการณ์การพักผ่อน ที่เหนือระดับ โดยตรงแม้ราคาจะสูงแต่ความพิเศษ ที่ได้รับมาคือการได้ชื่นชมความหรูหราในทุกมุมของคฤหาสน์รวมถึงความประทับใจจากการได้เห็นทะเลจากทั้งบนบกและใต้น้ำ อย่างไรก็ตามความน่ากลัวบางอย่างก็ถูกพูดถึงในวงโซเชียลหนึ่งในคอมเมนต์ระบุว่า มันดูเจ๋งนะแต่ดูแล้วรู้สึกหวาดกลัว ขณะที่อีกคนบอกว่า ขอโทษนะแต่นี่มันดูน่ากลัวมาก บางคนยังจินตนาการถึงความน่ากลัวในยามค่ำคืนโดยเขียนว่า แค่คิดว่าจะมองออกไปเจอความมืดในทะเลแล้ว ยังสงสัยอีกว่ามีอะไรจ้องกลับมาหรือเปล่า ก็น่าขนลุกแล้ว แต่แล้วคุณจะเลือกที่พักแบบนี้หรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย คุณคิดว่าความหรูหราที่มาพร้อมความน่ากลัวนี้คุ้มค่าหรือไม่